ไปก่อนไปก่อนมามามาครับมาครับให้ไวครับให้ไว
ผมไม่ทำอะไรอ่ะผมอยากจะอยู่ก็อยู่อยากจะไปก็ไป คนอื่นเชิญไปทางโน้นทางนี้ถ้ามีเวลาว่างก็ไปถ้าไม่อยากไปก็ไม่ไป <laughs> ง่ายๆอย่างนั้นนะ
คนเราเนี่ยชอบคิดว่างานเนี่ยมันคือสิ่งที่ต้องแบบให้ผลตอบแทนเป็นเงินอย่างเดียว ซึ่งไม่จริงเลย
เพราะไม่มีวันเครียด นี่แต่วันใบได้ ตลอดกาล ไม่เครียด